อ่ะสวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของประกาศ patch ใหม่ก่อนเลย อย่างที่รู้กันก็คือสกิน S ของกระบี่เจอรี่จะเข้าใหม่นะครับ แล้วก็สกิน A ของนิมเบิลนะ แต่หลักๆเนี่ยแล้วก็มีสกิน A หุ่นยนต์หนูกับสกินจรวดใช่ไหมสกินจรวดของแมวด้วยนะครับ ก็สกิน S กระบี่เจอรี่กับสกิน A ของจรวดกับหุ่นยนต์หนูเนาะ แล้วก็มาในรูปแบบของกระจกเวทมนต์ครับ
มีสกินแต่ไม่มีตัวละคร
อันนี้ก็ เดี๋ยวตัวละครเดี๋ยวค่อยมีทีหลังก็ได้ <laughs> ก็มาในรูปแบบของกระจกเวทมนต์นะครับสำหรับสกิน S ของกระบี่เจอรี่ครับ ส่วนสกิน A หุ่นยนต์หนูกับสกิน A ของจรวดแล้วก็หุ่นยนต์หนูที่จะเข้านะครับผมขาย 232 เพชรโอเค เดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟจีนกันครับ สกินใหม่ของใครกระบี่เจอรี่ครับไปสำหรับกระบี่เจอรี่นะครับผมสกินน่าจะเป็นสกินที่ผมรู้สึกว่ามันเท่ที่สุดในบรรดากระบี่เจอรี่แล้วนะ ก็คือสกินนี้ มาละ สกินที่โอ้เป็นสกินที่เท่นะ เป็นสกินที่เท่มากสำหรับสกิน S กระบี่เจอรี่เอาว่าโอเคเอ้ย กล่องสกินคุ้มไหมคะ เห็นคูเปอร์แล้วอยากได้ความคุ้มของเราไม่เท่ากัน <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูวิดีโอเดี๋ยวเรามาดูสกินจรวดกับสกินหุ่นยนต์หนูกันก่อนนะครับผม สกินจรวดและหุ่นยนต์หนูที่จะเข้าเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ ผมว่าค่อนข้างมั่นใจนะว่าอันนี้ครับสำหรับหุ่นยนต์หนูนะครับ ก็คือสกินนี้นะครับผมส่วนจรวดก็คืออันนี้นะครับ ก็สำหรับใครสนใจ 232 ต่อ 1 สกิน แล้วก็พอมันหมดเวลาแล้วมันก็จะขายราคา 388 เพชรครับผมเนาะสำหรับหุ่นยนต์หนูกับจรวดไปมาอันนี้ไปหยิบป๊อปคอร์นกันให้เรียบร้อยครับทุกคนนะหยิบป๊อปคอร์นกันให้เรียบร้อยงานนี้อ่ะปิดเพลงก่อนโอเคพร้อมอ่ะความพยายามครั้งสุดท้ายในการดูวิดีโอถ้าค้างอีกก็เดี๋ยวผมไปอัดให้แล้วกันนะโอ้เสียงดังขอโทษลืมอย่างน้อยก็ขอให้ได้เห็นเอฟเฟกต์เกาะก็ยังดีอะ <laughs> โอ้ยเฮ้ยมันเท่นะ 3S อ่ะ เฮ้ย เชี่ยโคตรเท่เลย โอ้ เกาะยังสวย <laughs> แกงวะเนี่ย นี่เอ้ยเอาว่าสวยนะสวยสวยจริงสวยจริง โอ้โห 3S สวยจัดเลยอ่ะจริงนะทุกคน 3S โคตรสวยเมื่อกี้ เป็น skin S ของกระบี่เจอรี่ที่ผมชอบสุดแล้ว เอาว่า อย่างตึงอะครับโคตรสวยครับบอกเลย อยากได้อะผมอยากได้แต่ไม่มีดาวครับไม่มีดาว เอาไว้ใครสนใจก็เดี๋ยวจะเข้าพรุ่งนี้ครับเป็นรูปแบบของขนนกเอ้ยไม่ใช่รูปแบบของดาวนะครับเนาะใครสนใจพรุ่งนี้ก็เตรียมดาวรอกันได้เลยส่วนคนที่ไม่มีดาวก็ เตรียมตัว <laughs> เตรียมใจครับนะตามนั้นครับ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ